สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะใหม่ก็เตรียมตัวตื่นแต่เช้านะคะ ก็ ตื่นเช้าไปทำอะไรนะคะ ก็ ตื่นเช้ามาทำกับข้าวนั่นเองนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะก็มีแฟนคลับจากประเทศไทยนะคะ ก็คือส่งเงินมานะคะทำบุญนะคะ แปดพัน บาทนะคะ แปดพัน บาท เพราะว่าจะไปทำที่วัดจอมคำนั่นเองนะคะ แล้วก็ทำกับข้าวนะคะ ประมาณสัก สามพัน บาทนั่นเองนะคะ แล้วก็เตรียมกับข้าวหลายอย่างเนาะ แล้วเราก็ยกไป ถวายที่วัดจอมคำนั่นเองนะคะ ก็พี่เขาไม่ประสงค์ออกนามนะคะ แล้วก็มี ลูกฝรั่งนะคะ พี่สันตินะคะ จากนครปฐมนะคะ ก็ส่งฝรั่งลูกใหญ่ๆมานะคะ เพื่อที่จะไปถวายที่วัดกันนะคะ ใหม่ก็เลยเอาไปถวายที่ที่วัดจอมคำด้วยกันดีกว่านะคะ จะได้แบบเออจะเพราะว่ามันไม่มีของว่างนะคะ ก็เลยยกไปทำเออยกไปถวายที่วัดจอมคำด้วยกันนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เราก็เตรียมตัวเตรียมพร้อมแล้วนะคะ ก็ทำกับข้าวนะคะ มีเมนูอะไรบ้างก็ต้องติดตามชมต่อนะคะ ว่าเราจะลงมือทำเมนูอะไรบ้างนะคะ คือแม่ตื่นตั้งแต่เช้านะคะ ตื่นตั้งแต่ตีสี่นะคะ เพื่อเตรียมของอะไรไว้นะคะ แล้วก็คือ ส่วนตัวใหม่อะนะคะ ก็ตื่นตีห้ากว่านะคะเนาะก็คือตื่นสายหน่อยนะคะ โอเคค่ะ เราก็มาเตรียมตัวกันนะคะ ที่จะเพื่อที่จะทำอาหารกันนะคะ ต้องใส่ถุงก่อน ไม่ใช่ใส่ถุง ต้องใส่ถุง เอ่อ อะไรนะ ถุงหัวเนาะ <laughs> พูดผิดเลย โอเค อุ้ย เรียบร้อย คือ ทำแบบสามวันติดกันเลยนะคะ วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้แล้วก็อีกวันหนึ่งนะคะทำสามวันติดกัน เพราะว่ามีเจ้าภาพจากที่กรุงเทพนะคะ อีกท่านหนึ่งแล้วก็แล้วก็ส่วนวันที่สามเนี่ยคือเราทำเองนะคะ ก็คือทำกับครอบครัวกลุ่มที่เคยทำบุญด้วยกันนะคะ วันที่วันวันที่สามใช่คือ ครั้งครั้งที่สามนะคะพรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนะคะ ครอบครัวใหม่เป็นคนจัดทำไปถวายเองนะคะ ก็คือทำสามวัดนะคะ จะมีวัดจอมคำเนาะวันนี้นะคะ แล้วก็ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวัดโหโขกนะคะ อีกวันก็จะเป็นวัดเจียงงามเนาะพี่หอมเนาะ เจียงงามนะคะ ก็สามวันติดกันนะคะ ที่เราจะต้องเตรียมนะคะ แต่ว่าเราซื้อหมูซื้ออะไรเอาไว้ตั้งแต่เตรียมตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ แต่ส่วนผักส่วนอะไรเนี่ยคือน่าจะหาซื้อได้อยู่นะคะ เพราะว่าผักนี้เราซื้อไว้นานไม่ได้นะคะ ก็เตรียมเป็นแม่ครัวแล้วนะคะ เราก็ต้องใส่หน้ากากก่อนเนาะ ช่วงนี้ต้องตื่นเช้าบ่อยๆนะคะ ตื่นตื่นสายไม่ได้นะคะ เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวเงินหมด <laughs> โอเคค่ะ ไปชมกันนะคะว่าเราจะทำเมนูอะไรบ้างเนาะ ไปชมกันค่ะ อันนี้ก็เป็นหมักอะโลอุบใส่หมูว่าเนาะ หมักอะโลก็ อ่า มันฝรั่งนั่นเองนะคะ
กับน้ำตาเหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นน้ำแกง โถกะลาเป้ว่าเนาะ น้ำซุปโถกะลาเป้นั่นเองนะคะ
ไหลตัวนี้น้อยอะ
อันนี้ก็เป็นผักกุดโตกว่างเนาะ ผักกุดยำนั่นน่ะเนาะ แล้วก็หน่อโคว่าหน่อไม้โคนั่นน่ะ แล้วก็มีไส้กรอกว่า แล้วก็มีข้าวค่ะ เมนูตึงเซงก็ประมาณห้าอย่างเนาะ มีห้าอย่าง แล้วก็ปลายน้ำจิ้ม แต่ส่วนข้าวนี่ทางวัดเปิ้นหุงปันเนาะ
ใส่ใส่ใส่น้ำก็ก็ก็สิบแปดต้นนะเออใส่ใส่ทางอ่ะ แต่มันตั้งตั้งไปเลย อย่าก็ให้ ถูก สามตัว ที่
อ่านก็ตกออก
อ๋อ
นี่สี่วัน
เปิด
อืม อืม ก็ พวกในทำเจริยาก็เหมือน อืม มาตั้งนานแล้วนะ
มา มา
เจ๊กัน
มา
<laughs>
มา
<laughs>
เอา
นะ
เอา
อืม
เอา
อืม
มี อ่า อันนี้ก็ขอสาธุอนุโมทนา ไป
ได้ไหม
กับ อ่า ปอออก วิรัตนะปอออกวิรัต เนยสูงเงิน อันนี้เป็นวันเกิดจากประเทศไทย แล้วก็ อ่า ปอไม่ออกศรัทธาของเขาเนาะ มีไม่ออกลาก็ดีไม่ออกจามเอาไม่ออก จามเจ๋งเขาก็ดีไม่ออกคำอีบอกอีเขาก็ดีที่ไรเป็นเก้า อะไรแค่ข้าวพักอาหาร มากินมาทานในวันนี้ ก็ขอ คือกุศลนาบุญอันนี้ข้ามไปยังตอนโตไม่ออกสาธาขอทุกผู้ทุกคน ได้ก็ขอ อุทิศนาบุญอันนี้ไปถึงปอกของ คุณวิรัตเนาะอันใดจุติตายไปสู่ปรโลกภายในนั้น หากว่าอายุติตุกก็ขอให้ได้พ้นจากทุกข์อยู่ที่สุขก็ขอให้มีสุข ขึ้นขึ้นไปเนาะดังคาถาปริภคณสังฆาที่ไรทุกคนต่อไป สัพพะโรคาวินิโมโตสัพพสัตตาภวาสิโตสัพพเวรมณิกันโตนิพุตโตจัตุวั ภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สังขายโยนิโสเปตปาตังปริเสวามิเอวะตวายานามัตตายานามันตนายานาวิปุสนายายาวเทวะอิมัสสะปยสาทิติยายาปนายาวิสุปรติยาพรหมจริยานุกายาลิปุราณาจาเวทนาปริยังกามินวัจเวทนานาวเทสามิยตาจเมภวิสติอนวัจตาจาภาสุยโรจาติ
ตอนนี้นะคะใหม่ก็ได้นำกับข้าวนะคะมาถวายอาหารเพลที่วัดจำคำนะคะ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือพี่พี่แฟนคลับจากประเทศไทยนะคะ ส่งเงินมาประมาณ แปดพัน บาทนะคะ ก็คือค่าทำอาหารเนี่ย สามพัน บาทนะคะ แล้วก็แล้วก็มอบเงินให้กับทางวัดจอมคำนะคะ ประมาณ ห้าพัน บาทนะคะ ก็คือมอบให้กับทางวัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ แล้วก็มีพี่สันติจากนครปฐมนะคะ ก็ซื้อผลไม้มา นะคะสิบห้ากิโลนะคะก็คือหมักเก่งนั่นเองเนาะหมักเก่งก็คือลูกฝรั่งนะคะก็ได้ทำมาถวายที่วัดจอมคำนะคะก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ไว้วางใจนะคะทางครอบครัวน้องใหม่เชียงตุงนะคะได้ทำอาหารกับข้าวมาถวายในวันนี้นะคะค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะใหม่ก็จะขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมน้องใหม่เชียงตุงนะคะก็ฝากกด subscribe และกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะแล้วก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะไว้เจอกันนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ